สวัสดีครับกลับสู่ช่องไม่จำกัดระยะทางอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 2 ต่อจาก คลิปเที่ยวเขาค้อภูทับเบิกนะครับ จะพาเพื่อนขึ้นเขาค้อใน เส้นทางที่ 2 คือเส้นทางหลวง 2302 นะครับ ก็คือถ้าใครมาจากกรุงเทพ สระบุรีลพบุรีก็ใช้ทางหลวงหมายเลข 21 แล้วก็จะเจอป้ายทางหลวงสีเขียวนะครับ ทางซ้าย อำเภอเขาค้อ ถ้าเลี้ยวทางขวาคือสนามบินเพชรบูรณ์นะครับ ถ้าเจอป้ายนี้หรือก่อนหน้านี้จะมีป้ายน้ำตกทานทิพย์ด้วยนะครับ ถือว่า ใช้ได้ทั้งสองป้ายเลยครับ ก็ให้เลี้ยวซ้ายขึ้นเขาค้อทางเส้น 2302 นะครับ ออกเดินทางกันครับ ตรงนี้มีข้อมูลที่แตกต่างจากเส้น 2196 นิดหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจอดยังไม่ทันเลี้ยวเข้าเลยนะ เขาบอกว่าไปจุดชมวิวทะเลหมอกแบบที่ไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ 28 กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลา 37 นาที แต่ว่าเมื่อเช้านี้ เส้น 2196 32 กิโลเมตร แต่ว่าจะใช้เวลา 33 นาที กลายเป็นว่าอันเนี้ยระยะทางน้อยกว่าถึง 4 กิโล 28 กิโลเมตร แต่ใช้เวลามากกว่าที่ 37 นาที ก็แปลว่า ทางนี้จะมีความสลับซับซ้อนมากกว่าเล็กน้อยนะครับ ก็พาให้เพื่อนๆมาชมอัปเดตเดือน เมษา 2567 นะครับ จะได้เป็นไกด์ให้เพื่อนๆนะครับผม ใครที่จะมาเที่ยวเขาค้อภูทับเบิก ก็จะได้มีข้อมูลไปเปรียบเทียบกันนะครับ เส้นนี้น่าสนใจตรงที่ว่า อย่างเช่นเส้น 2196 เนี่ย มันเหมาะเหมือนกับว่ามัน <laughs> เหมาะกับคนกรุงเทพ สระบุรีลพบุรีที่มาจากเส้น ทางหลวง 21 นะครับ แต่ว่า เส้นเนี้ย 2302 เนี่ยที่กำลังจะขึ้นเนี้ย คนที่มาจากขอนแก่นหรือว่าทางอำเภอหล่มสัก หรือว่า จังหวัดที่มาทางหลวงหมายเลข 12 เนี่ย สามารถวิ่งย้อนลงมาแค่ 12 กิโลนะครับ เพื่อที่จะใช้เส้นนี้ ผมว่าบางทีมันก็เป็นการอำนวยความสะดวกได้เหมือนกันนะ ในเรื่องของช่วงเทศกาลนะครับ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลที่รถเยอะอย่างเงี้ย วิ่งย้อนลงมา 12 กิโลจาก แยกพ่อขุนผาเมืองครับ จากแยกพ่อขุนผาเมืองย้อนลงมา 12 กิโล ก็สามารถใช้เส้นนี้ได้ แต่ถ้าเป็นเส้น 2196 เมื่อเช้าเนี้ย ต้องย้อนลงไปถึง 26 กิโลเลยนะครับ อันนี้ย้อนลงมาแค่ 12 กิโล เพื่อหลีกเลี่ยงรถติดช่วงเทศกาลอะไรเงี้ยผมว่าน่าสนใจนะ ทุกเส้นทางมันก็มี ข้อดีข้อด้อยที่น่าสนใจแตกต่างกันไปนะครับ เขาบอกใช้เวลา 37 นาที เดี๋ยวดูกันว่าจริงๆจะใช้เท่าไหร่นะครับ Google ก็คำนวณเวลาเมื่อกี้ที่กดดูแผนที่นะครับ ก่อนที่จะถ่ายคลิป มาดูกันว่าของจริงจะทำได้ ต่างกันหรือเปล่า นี่ครับพอสุดทางจะเป็นสามแยก ให้เราเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายทันทีเลยครับผม ตรงนี้นะฮะ เส้น 2302 มาจากต้นทางที่ทางหลวงหมายเลข 21 เนี่ย พอสุดทางแล้ว ให้เราเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายทันทีครับผม ที่ป้ายอำเภอเขาค้อครับ วันนี้วันพุธที่ 24 เมษายนนี่ มีตลาดนัดเหมือนกันนะ ทางนี้ก็เป็นทางเดียวกับที่จะไปน้ำตกทานทิพย์ด้วยนะครับผม ไปกันครับ เป้าหมายก็คือจุดชมวิวทะเลหมอกเขาค้อครับ น้ำตกทานทิพย์เลี้ยวซ้าย เพื่อจะเปรียบเทียบกับเส้นแรกว่าเป็นยังไงบ้าง แตกต่างกันอย่างไร แต่เส้นแรกเหมือน มันเหมาะกับคน กรุงเทพอยุธยาสระบุรี ลพบุรีมากกว่านะ พอขึ้นมาทางนั้นอยู่แล้วนะฮะ แต่เส้นนี้คนมาจากขอนแก่นวิ่งย้อนมาแค่ 12 กิโลเอง สามารถเลี่ยงรถติดช่วงเทศกาลได้ผมว่า ทีนี้เส้น 2196 ผมได้บันทึกความชันไว้ สูงสุดที่ 12 นะ แล้วก็มี 9 ถึง 11 อีกหลายช่วงเหมือนกัน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะรายงานความชันให้เพื่อนๆ กันไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมว่ามีคนสนใจนะ ความชันก็รายงานเป็นองศานะครับ จะได้เตรียมพร้อมกับ การใช้งานรถยนต์เปรียบเทียบกับว่าความชันเท่านี้ จะได้เตรียมตัวไว้อย่างไร เคยผ่าน ความชันเท่าไหร่กันมาบ้างอะไรเงี้ย จะได้มาเปรียบเทียบกันนะครับ ชันสุดที่ผมเจอ ได้บันทึกไปแล้วอยู่ที่จุดชมวิวเขาตะเคียนโงะนะ 14 องศาเนี่ย เป็นทางตรงขึ้นและค่อนข้างแคบด้วยนะครับ เส้น 2302 จะเป็นลักษณะถนนสวนเลน แล้วก็จะแคบกว่าเส้น 2196 แต่ก็ไม่ได้ถึงกับแคบมากนะครับ แคบ สบายๆ ไม่ต้องหลบไหลทางประมาณนั้น แล้วก็บรรยากาศข้างทางเนี่ยยังคงความเป็นธรรมชาติไว้สูงกว่า สูงที่สุดใน 3 เส้นขึ้นเขาค้อเลยครับผม เขาค้อในที่นี้ก็คือ จุดชมวิวทะเลหมอกเขาค้อนะครับ จะได้เช็คไปด้วยนะเมื่อกี้เมื่อเช้าถ่าย ตอนเที่ยงนะ ด้านบนจุดชมวิวทะเลหมอก32องศา เนี่ยเดี๋ยวดูตอนบ่าย 3จะเป็นกี่องศานะในเหตุการณ์วันเดียวกันนะฮะ วันที่24เมษายน2567นะครับ ตอนบ่าย 3ไม่มีคนเลยครับเนี่ย <laughs> ไงดีครับวันธรรมดาด้วยนะครับ10องศาครับตรงนี้ เอาละครับเริ่มเห็นตัวเลขสูงละ และยัง10ต่อเนื่อง11ตรงนี้ถือว่าชันแล้วนะครับ10 11ต่อเนื่องนะครับ เป็น โค้งสลับ ตัว S ด้วย11องศาครับเมื่อกี้ เป็นไงครับเพื่อนๆบรรยากาศ สองข้างทางนี่คือแบบ ธรรมชาติสุดๆนะครับทางนี้ จะไม่เหมือนกับเส้นแรก2196 2302นี่เขาจะคงความ เป็นธรรมชาติไว้สูงมาก เพราะว่าต้นทางขึ้นเป็นเขตของอุทยาน ธรณีทางดินนะครับ อุทยานทานน้ำตกทานทิพย์นะครับผม ส่วนด้านบนขึ้นมานี่ น่าจะมีพื้นที่ของส่วนราชการด้วยเหมือนกันนะ ผมคิดว่านะ เพราะว่าคงความเป็นธรรมชาติไว้สูงมาก โดยเส้นทางนี้ผม อยากจะขอแนะนำเลยว่า ตอนกลางคืนไม่ควรใช้นะครับจริงๆ อันนี้ขอแนะนำเลยว่าอย่าใช้ เพราะว่า เขาไม่มีไฟถนนเลยครับ คือไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นบรรยากาศ สองข้างทางเป็นป่าไม้เนี่ย นานๆจะมี บ้านของชาวบ้านสักทีหนึ่งเพราะฉะนั้นแสงไฟจาก บ้านของชาวบ้านก็แทบไม่มีเช่นกันนะฮะ ก็คือมืด มืดตึ๊บเลย ผมเคยขับแล้วครับผม มืดตึ๊บถนนแบบสวนเลนแบบนี้ ตอนกลางคืน ผมไม่แนะนำจริงๆครับ 12 องศาครับ โอเค ถือว่า ตัวเลขเท่ากันละ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็รายงานให้เพื่อนได้ สำหรับคนที่สนใจความชันนะ เส้นทางถนนในเมืองไทยนี่ก็ สุดๆหลายเส้นเลยครับ เมื่อกี้ 12 10 แล้ว 12 10 ถึง 12 ยาวๆเลยนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห <laughs> ใบไม้หรืออะไรตกใส่ทุกอย่าง พอขึ้นเขาแล้วมีตัดสลับลงเขานิดนึงนะครับ มาถึงตรงนี้เพื่อนคงรู้แล้วว่าทำไมเขาถึง ตี 28 กิโลสั้นกว่าเส้นแรก แต่ว่า ใช้เวลายาวนานกว่า ใช้เวลานานกว่า ก็เพราะว่ามัน เป็นเทือกเขาสลับซับซ้อนนะครับ เส้นทาง นี่เจ้าที่เขาเพิ่งซ่อมใหม่ๆนะเนี่ย ก็เป็นไปได้นะว่าช่วงบ่ายสาม จะร้อนกว่าตอนเที่ยงนะ เป็นไปได้ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ความร้อนสะสมเพิ่มขึ้นมานะ จะว่าไปตัวเซ็นเซอร์ก็สะสมความร้อน <laughs> ไว้ตั้งแต่ เช้าแล้วเนาะ ตั้งแต่เรา เริ่มสตาร์ทรถ เป็นไปได้หมดเลยนะฮะ ว่าบ่ายสองบ่ายสาม ก็มีโอกาสร้อนกว่าตอนเที่ยง จะได้เก็บข้อมูลมาเปรียบเทียบกันนะครับ ทำคลิปแนว เก็บสถิติข้อมูลความร้อนแบบนี้ก็เดือนเมษาเนี่ยผมว่าเหมาะสุดแล้วนะ ว่าด้านล่างพื้นราบร้อนตับแตก <laughs> บนเขา จะมีอากาศ เท่าไหร่กันแน่ เขาค้อผ่านไป1รอบ 32 องศาครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นรอบที่2แล้วนะครับ แล้วก็ต้องมี ภูทับเบิกแน่นอน คลิปสไตล์ช่องไม่จำกัดระยะทางก็จะ แตกต่างออกไปเล็กน้อยนะฮะเป็นแนว หยิบ เก็บความคิดต่างๆออกมา ทำคลิปนะฮะขยายความ จะเน้นเอาคอนเทนต์ขึ้นนำ ไม่ได้เอาตัวบุคคลขึ้นนำนะครับ โดยคนที่ทำคลิปก็คือผมชื่อณัฐเนี่ย ก็เป็นคนธรรมดาครับท่องเที่ยว ทั่วไป จริงๆพักก็พักแสนถูกเลยนะ เน้นเที่ยวหลายวันนะครับ ถ้าเปรียบเทียบ การเลือกที่พักแล้วถือว่า อยู่ในกลุ่มราคา ค่อนข้างประหยัดเลยครับผม เพราะว่ามันเน้นทำคลิปแนว ขับรถท่องเที่ยวแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวแทนนะครับ11 องศาอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ถือว่าชันอยู่ในระดับสูสีกับ 2196 แต่ความยากกว่าของเส้นนี้ก็คือ ถนนมีความสลับซับซ้อนมากกว่า โค้งตัว S เยอะกว่า แล้วก็แคบกว่า 2196 แคบกว่าแต่ไม่ได้แคบมาก แคบกว่าก็คือ ต้องระมัดระวังมากกว่า 2196 นะครับ แต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่า 2302 เนี่ย คนใช้น้อยจริงๆครับ เพราะผมมานี่ก็เป็นครั้งที่ 1 2 3 4 5 ประมาณครั้งที่ 5 หรือ 6 แล้วนะครับ ไม่เคยเจอมีคนเยอะเลยสักครั้งเดียวนะ นับรวมช่วง ทั้งวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็มีมานะครับ ไม่เคยเจอรถเยอะเลยครับ เพื่อนๆบอกก็แหงอยู่แล้ว <laughs> ก็ดูบรรยากาศสองข้างทางเอาถ้าเลือกได้ก็ ถ้าน้อยคนก็จะเลือกนะฮะ ถ้าคนชอบขับรถหน่อยแล้วก็ ชอบ adventure หน่อยผมว่าเลือกอันนี้เบอร์หนึ่งเลย นี่เจ้าที่เพิ่งทำถนนมาเยี่ยมนะครับตรงนี้ ชัน 10 องศาอีกครั้งหนึ่งเป็นลักษณะ 10 องศายาวๆซะด้วยครับ 10 องศาขึ้นเขายาวๆนะครับตรงนี้ โอ้ยัง 10 ต่อครับผม โอ้ 10 ขึ้นยาวๆนี่ผมว่า มีความ ต้องมีสมาธิมากกว่า 12 แป๊บเดียวนะ เรียกว่าโค้งน้องๆ 111 โค้งเลยหรือเปล่าครับเนี่ย แล้วก็อยากจะแนะนำต่อนิดนึงครับ ถ้าเพื่อนๆที่ ยังไม่เคยขับรถขึ้นเขานะ เอาละอย่างนี้ตามสเต็ปเป็นแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวเขาค้อเพื่อนๆจะต้องผ่าน ถนนหมายเลข 12 แน่นอน อันนั้น 100% เพราะว่า ถ้ามาเขาค้อก็ต้อง ขึ้นมาทาง จุดชมวิวทะเลหมอก ไร่สตรอเบอรี่ต่างๆ แล้วในขณะเดียวกันก็ต้องขึ้นไปอีก เขาหนึ่งก็คือ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เพราะว่าทั้งสอง จุดที่พูดมาเนี้ย ถูกขั้นด้วยถนนหมายเลข 12 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนต้องเคยใช้แน่นอน พอผ่านหมายเลข 12 แล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะวิเคราะห์ได้ว่า นี่นะครับ 2302 ต่อเนื่อง เลี้ยวซ้ายไปจุดชมวิวทะเลหมอก เขาค้อนะครับ ถ้าเพื่อนผ่านถนนหมายเลข 12 มาแล้ว ให้ประเมินตัวเองต่อว่าเอ้ย มันผ่านได้สบายมากอ้าวถ้างั้นก็ไปภูทับเบิกต่อได้เลยครับ แต่ถ้าประเมินแล้วรู้สึกว่าเอ้ย มันก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะ ชักไม่ค่อยแน่ใจอะไรเงี้ย ให้มาขึ้นทางนี้ก่อนครับ แล้วประเมินตัวเองกับ รถอีกทีหนึ่ง ประเมินความพร้อมอีกทีหนึ่ง ถ้า 12 ยังรู้สึกก้ำก้ำกึ่งกึ่งมาลองเส้นนี้ก่อน เพราะมันแคบกว่าแล้วก็ชันกว่า พอลองเส้นนี้ปุ๊บก็จะได้คำตอบว่าควรจะไปภูทับเบิกต่อไหม หรือว่า กลับไปเตรียมความพร้อมให้มากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่ง ความพร้อมในที่นี้มันอาจจะไม่ใช่ว่า จะต้องเปลี่ยนรถเปลี่ยนอะไรไม่ใช่อย่างนั้นครับ คือหมายถึงความ คุ้นชินนะ ความคุ้นชินในการขึ้นเขา เพราะว่าบางคนเนี่ยขึ้นได้ แต่ว่า มีอาการตกใจนะ มีเหมือนกันนะ ทำให้ขึ้นไปแล้วรู้สึกไม่สบายแล้วก็ ไม่สนุกไปด้วยนะ กลายเป็นเที่ยวไม่สนุกอะไรเงี้ย ให้ลองสองอย่าง ถนนหมายเลข 12 เส้นหลัก แล้วก็ 2302 ครับ ถ้าผ่าน2เส้นนี้แล้วรู้สึกว่า ไปได้ ขึ้นภูทับเบิกฉลุยครับผม เพราะว่าภูทับเบิกเนี่ยน่าจะสูงที่สุดในเพชรบูรณ์แล้วนะครับ ที่ความสูง 1768 เมตรจากระดับน้ำทะเล 1768 เมตรจากระดับน้ำทะเล โอ้วิวก็สวยอลังการดีนะครับ เอาละครับถึงนะครับ ด้านบน เลี้ยวขวาไปแยกแคมป์สนนะฮะเลี้ยวซ้ายไปจุดชมวิวทะเลหมอก เหมือนที่เราไปคลิปก่อนหน้านี้ปึ๊บ ตอนนี้ใช้เวลาเกิน 30แล้วนะครับมิน่าล่ะเขาคำนวณไว้ที่ 37 นะ แม้ว่ากิโลเมตรจะแค่ 28 กิโล เอ้าเจอเพื่อนนะโอเค ทุ่งกังหันลมเขาค้อนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวหลักก็อยู่ฝั่งนี้นะ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยเท่าที่ผมอ่านรีวิวต่างๆนะ ฝั่ง ที่มีสถานที่พัก <coughs> ฝั่งที่มีวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเนี่ย ก็เริ่มมีรีสอร์ทร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะต้องถ่ายในวัน ถัดไปด้วยเหมือนกันนะ เพราะว่าทางขึ้นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนี่ก็ น่าสนใจ ที่เคยทำคลิปไว้ก็มีคนดู เยอะพอสมควรเหมือนกันครับ ไดโนเสาร์เขาค้อเนี่ยฮะ ตรงไปรอสัญญาณไฟ เมื่อกี้ก็ถือว่าหยุดไปสัก ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะเอาล่ะไม่ต้องหักเวลาขนาดนั้นก็ได้นะครับไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเนาะ เดี๋ยวจะไปสรุปกันนะครับว่า2302ใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็ อุณหภูมิตอนบ่าย 3:40 เป็นเท่าไหร่ ในวันเดียวกันกับที่บันทึกไปแล้วตอน เที่ยง 10 นาทีนะครับ ที่นี่อำเภอเขาค้อ เหมือนมี ของขายมีตลาดนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คตรงจุดชมวิวก่อนครับผม นี่ฮะฝั่งซ้ายมือปกติต้องมีของขายเพียบฮะอันนี้หน้าร้อนครับเมษา ไม่มีใครเลยครับ ขอต่อแต่เมื่อเช้าเลยนะครับ เอียงรถเข้าเล็กน้อยนะฮะ เอาละครับเช็คดูแล้วนะตอนเริ่มมันอยู่ประมาณ บ่าย 3:12 หรือว่า 15.12 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เวลาเมื่อสักครู่นี้ 15.46 ดังนั้นเราขึ้นเขาด้วยเส้นทางหลวง 2302 มาที่จุดชมวิวทะเลหมอกเขาค้อใช้เวลา 34 นาทีนะครับ ก็เร็วกว่า Google 3 นาทีนะครับผม แล้วก็ปรากฏว่าข้อมูลสำคัญ อุณหภูมิตอนนี้ผมขึ้นมาก็จอดสักพักหนึ่ง 15.51 ขึ้นมาที่ 33 องศานะครับ ในขณะที่วันนี้ตอนเที่ยง 10 นาทีเนี่ย 32 องศานะครับ ก็ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่พอรับได้เนาะสำหรับ เมษาหน้าร้อน 2567 แบบนี้นะครับ เอาละครับก็ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่ ติดตามรับชมกันมา ก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่างถ้าเราขึ้นเขาค้อในเส้น 2196 ซึ่งมันเหมาะกับคนกรุงเทพสระบุรีลพบุรีที่มาจาก ถนนทางหลวงหมายเลข 21 มากกว่า ผมก็เลยทำเซตที่ 2 ให้ด้วยที่ 2302 เพราะว่ามันจะก้ำกึ่งคนมาจากกรุงเทพสระบุรีก็ได้ คนมาจากขอนแก่นก็ เลี้ยวรถจากแยกพ่อขุนผาเมืองมาแค่ 12 กิโล เพื่อเลี่ยงช่วงเทศกาล เพราะว่าช่วงเทศกาลถ้าวิ่งมาจากขอนแก่นแล้วตรงไปทางหลวง 12 เนี่ย จะติดคอขวดช่วง แยกแคมป์สน ขึ้นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะ ให้เลี่ยงมา 12 กิโลเพื่อมายังจุด ทางขึ้น 2302 มาจุดนี้ดีกว่า อันนี้ก็คือกรณีที่เขาจองรีสอร์ท ในบริเวณ จุดชมวิวทะเลหมอกนี้นะครับ ที่จะมีอ่างเก็บน้ำรัตนัยอ่ะ มันเป็น จุดที่ทำให้สามารถเกิดทะเลหมอกได้ง่ายนะฮะเพราะว่าอยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำรัตนัย เอาละครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามให้ช่องไม่จำกัดระยะทางต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็รับชม ในคลิปถัดไปด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับเขาค้อภูทับเบิก